ค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวท่านใดนะคะ มองหาของรับไหว้ในงานมงคลนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มรังนกเพื่อสุขภาพสอบถามเราได้ค่ะ จริงๆแล้วของรับไหว้นะคะ มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว เซรามิก เทียนหอมน้ำผึ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ เช่นเครื่องดื่มรังนกนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มรังนกใน gift set สีแดงเจาะหน้าต่าง สวยสดใสมงคลอวยพรให้ผู้รับผู้ใหญ่มีสุขภาพดีนะคะ หนึ่งเซตตรงนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าหลายเซตขึ้นไปเราลดราคาได้ค่ะ ถึงแม้เราจะไม่มีระบบปลายทางนะคะ สินค้าที่ท่านเห็นตรงนี้ สามร้อย กว่าชุดลูกค้าโอนเงินก่อนนะคะ มัดจำกับทางบริษัทโอนเงินเข้าระบบบริษัทเท่านั้นนะคะ เรามีหน้าร้านอยู่ สาม แห่งนะคะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สอง ที่ แล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งที่ค่ะ แต่โชว์รูมนะคะ ที่เราจัดการเรื่องของรับไหว้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสาขาที่สอง ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ และ tag card ตรงนี้นะคะ เราก็ทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟรีด้วยค่ะ และรวมส่งฟรีทั่วไทย มั่นใจ thaiaroon รังนกนะคะ
และไม่ว่าจะเป็นของรับไหว้ของชำร่วย หรือของขวัญปีใหม่ที่จะถึงสีที่คุณชอบเป็นยังไงงบประมาณของคุณเท่าไหร่ปรึกษาเราได้ร้าน
ธีม
thaiaroon รังนกนะคะ